สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Canon นะครับ ตัวนี้จะเป็น Canon อ่าเป็น เอ็ม จี นะครับ สามห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งแท้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ Canon ทุกๆรุ่นที่เราไม่ได้ติดตั้งแท้งเนาะมาดูตรงนี้นะครับ จะได้ทำความเข้าใจตรงกันนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับของ Canon นะครับ มันจะมีตลับมาคู่หนึ่งถูกต้องไหมครับ ใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่เราใช้ไปนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ อย่างสมมติเราปริ้นเอกสารไปประมาณสักร้อยสามสิบแผ่นปริ้นสีไปไม่เกินแปดสิบแผ่นเนี่ยครับไฟสีแดงจะแจ้งขึ้นแบบนี้ ไฟสีส้มจะแจ้งขึ้นแบบนี้นะครับ ติดค้าง ถ้าติดค้างก็คือฟ้องว่าหมึกใกล้จะหมดนะครับ ก็คือหมึกในตัวตลับนะครับ พอฟ้องว่าหมึกหมดนะครับ ไฟตรงเครื่องหมายฟ้าผ่านี้จะขึ้น พร้อมกับสีที่หมดนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับ ผมในกรณีที่เราซื้อหัวพิมพ์มาเปลี่ยนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหัวพิมพ์มันราคามันสูงนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการเติมนะครับ แต่การเติมน้ำหมึกเข้าไปในตัวตลับนะครับ ไฟตรงนี้มันจะไม่หายนะครับ เพราะว่าหมึกนะครับที่เราเติมเข้าไปใหม่เนี่ยเครื่องมันไม่จำค่าอยู่แล้วนะครับ เพราะชิปมันจะจำค่าเฉพาะหมึกที่มาจากโรงงานนะครับ ก็คือถ้าเราเติมไปปุ๊บเนี่ยไฟกระพริบสอง สองดวงนี้นะครับ ตรงคำว่า black ink กับ color ink นะครับ ถือว่าปกติ แต่ถ้าไฟขึ้นตรง alarm นะครับ แสดงว่าเครื่องมีปัญหาอาจจะไม่เจอตลับหมึกหรือใส่แล้วตลับมีปัญหานะครับ ส่วนบางคนเติมหมึกเข้าไปแล้วนะครับ เติมหมึกเข้าไปแล้ว แต่ปริ้นไม่ออกนะครับ ก็ต้องดูว่าหัวพิมพ์เรามันตันไหมหรือหัวพิมพ์มันมีปัญหาไหมนะครับ ผมตรงนั้นก็ขึ้นอยู่ที่หัวพิมพ์นะครับ ยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเครื่องนี้ลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานเนาะเดี๋ยวผมจะลอง test print ดูนะครับ โดยการกดปุ่ม stop reset ค้างไว้ให้ไฟ alarm กระพริบหนึ่งครั้งนะครับ จะคือการ test หัวพิมพ์นะครับ ดูนะครับพอไฟกระพริบหนึ่งครั้งเราปล่อยนะครับ ผมพอปล่อยเสร็จปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะทำการปริ้นออกมาให้เราดูนะครับพอปริ้นออกมานะครับหมึกไม่ออกเห็นไหมครับผมหนึ่งหัวพิมพ์ตันสองหมึกหมดนะครับ การเช็คก็ง่ายๆนะครับสำหรับเครื่องที่ไม่มีแท้งก็เป็นเหมือนกันทุกทุกตัวที่เป็น Canon นะ อย่างตัวนี้เราก็จะเปิดนะครับ ตัวฝาด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะใส่กระดาษด้านล่างนะครับ ใครที่มีปริ้นกระดาษแกรมหนาๆนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อปรินเตอร์ที่ใส่กระดาษล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า Canon พวก Brother หรือแบรนด์อื่นๆที่ใส่กระดาษล่างนะครับ มันจะปริ้นกระดาษหนาไม่ได้นะครับผม จากนั้นพอเราเปิดฝาครอบตลับออกมาแล้วตรงนี้ตรงนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ มันจะเห็นตลับเราก็กดตลับแล้วถอดตลับออกมาดูนะครับหมึกหมดดูยังไงนะครับ เนี่ยเราจับเราก็รู้แล้วครับมันเบานะครับ มันเบา ดูชิปด้วยครับ ชิปมันมีปัญหาไหมนะครับชิปไม่ดำชิปไม่สกปรกนะครับผมนะครับชิปไม่ดำชิปไม่ได้สกปรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาทิชชู่มาซับดูนะครับ ว่าหมึกมันออกหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ มาซับดูนะครับ ว่าหัวมันแห้งดูว่าหัวมันแตกไหมนะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะมาซับดูนะครับ เห็นไหม มาซับดูตรงนี้นะครับ หมึกกันหมดเราจับได้หรือดูจากตรงนี้ที่ไฟมันขึ้นค้างก็คือหมึกหมึกใกล้จะหมดคือหมึกในตลับไม่มีเราจับเรารู้เลยว่ามันเบานะครับผมเราก็สามารถเติมได้นะครับเติมได้เราก็สามารถเจาะตลับได้นะครับผมตลับเวลาเราเอามือลูบไปนะครับมันจะเหมือนจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับตรงที่ตลับนะถ้าเรา อาจจะสังเกตดูง่ายๆอย่างผมเอามือลูบไปเนี่ยผมจะมองเห็นว่ามันมี นี่ครับ จะมีช่องเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม เนี่ยครับรูนะครับ สีดำเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเจาะเจาะรูตรงนี้นะครับผมใช้สว่านเจาะหรือใช้อะไรเจาะก็ได้ครับขอแค่ให้เข็มฉีดยามันเข้าได้ตรงนี้เวลาเราลูบมันมันจะมี รอยอยู่นะครับ หนึ่งตลับตรงนี้จะมีอยู่สามสีนะครับเห็นไหมมันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับตรงนี้ก็จะมีอีกนะครับเรามือลูบเราจะเห็นนะครับ หรือแกะสติกเกอร์ออกก็ได้นะครับแต่สำหรับบางคนที่แบบบางทีเราแกะสติกเกอร์ออกแล้วเราจำไม่ได้ว่าหมึกมันเบอร์อะไรเราก็เอาไว้แบบนี้ได้นะครับด้านบนนะครับสีแดงเราจับก็จะมองเห็นนะครับ เราจับเราก็จะรู้สึกได้มันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับ นี่ครับ เหมือนกันหมดนะครับนี่นะครับ ส่วนรูนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้สีเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับเวลาเราเจาะถ้าเราไม่มั่นใจก็เอาอะไรจิ้มลงไปก่อนนะครับจะได้รู้ว่าสีไหนอยู่ฝั่งไหนส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้สว่านเจาะนะครับผมใช้สว่านเจาะเพื่อนๆสามารถใช้ตะปูเจาะหรือใช้อะไรเจาะก็ได้นะครับแล้วแล้วแต่เรานะอย่างสมมติตัวเนี้ย คือเราจะเจาะแค่ให้ให้ตัวเข็มฉีดยามันเข้าได้ครับผมจะลองเอาเอาตัวนี้เจาะดู อาจจะใช้พวกตะปูหรือ อ่าตะปูเผาไฟแล้วก็มาเจาะนะครับหรือใครมีสว่านก็สว่านเจาะได้ครับไม่เป็นไรนะตรงนี้เราเจาะแค่เติมหมึกนะครับไม่ไม่ทำให้หัวพิมพ์มันเสียนะครับ นี่หัวมันสั้นไปแต่ผมคงจะใช้ตัวสว่านเจาะนะครับ เพื่อประหยัดเวลา นะครับหลังจากที่ผมเจาะตลับหมึกแล้วนะครับตรงนี้นะครับปกติเนี่ยที่ร้านอย่างที่ร้านเราเนี่ยจะมีตัวปิด หัวหมึกไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหัวมันใหญ่เกินไปเนาะแต่ถ้าของเพื่อนๆเวลาเจาะถ้ารูมันใหญ่ไปเราใช้อ่าเทปใสนะครับแปะปิดได้นะครับผมแปะปิดได้นะครับไม่เป็นไรนะแต่ตรงนี้ผมจะใช้ตัวจุกปิดนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นจุกนะครับ ของเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่มีก็ไม่ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ใช้เทปใสแปะแปะทับไว้นะครับแต่ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นของลูกค้าเนี่ย ร้านก็จะมีตัวนี้ปิดให้นะครับ มันก็จะมีรูนะครับเห็นไหมเราก็สามารถไว้เติมได้นะครับ การเติมตลับหมึกก็ขึ้นอยู่ที่ว่า อ่ามันจะเติมได้ประมาณสัก สามสี่ ครั้งนะครับ หรือมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่ที่การใช้งานนะครับผมแต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เติมมันต้องเปลี่ยนตลับอยู่เรื่อยๆราคามันก็สูงนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือมันก็ใช้ระยะเวลานะครับ ในการใช้งานก็ขึ้นอยู่ที่การปริ้นของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะดูดหมึกใส่สลิงนะครับผมแล้วก็เติมนะครับ เติมประมาณสักสามมิลลิลิตรก็พอนะครับผม นี่นะครับ ถ้าอยากประหยัดก็ใช้แค่สลิงอันเดียวก็พอนะครับเวลาเติมก็ดูดจากสีแดงอ่าสีเหลืองก่อนแล้วก็แดงแล้วก็น้ำเงินแล้วก็ค่อยเติมดำเป็นสีสุดท้ายนะครับจะได้ใช้สลิงแค่ตัวเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้คือสีน้ำเงินอ่าตัวนี้คือสีเหลืองนะครับนี่คือสีน้ำเงินนะครับ เห็นนะเวลาเติมก็ครับทิ่มลงไปเราจะมีความรู้สึกว่ามันโดนฟองน้ำนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาทิชชู่นะครับรองใต้หน่อยนะครับเพื่อมันเลอะไม่ไม่ให้มันเลอะนะครับแล้วก็ค่อยๆดันสลิงลงไปนะครับ อ่ะเนี่ยฮะ จากนั้นผมก็จะเติมสีต่อไปคือสีแดงนะครับผม แดงก็สีบนนะครับ อย่าเติมผิดสีนะครับถ้าเติมผิดสีเนี่ยมันจะ มีปัญหานะครับเวลาเราต้องมาล้างตลับหมึกนะครับ ประมาณสามมิลลิลิตรก็พอนะครับ จากนั้นเราก็จะเติมสีต่อไปคือสีน้ำเงิน เราทิ่มลงไปให้แค่มันโดนฟองน้ำก็พอนะครับแล้วก็ค่อยเติมลงไปนะครับ เหตุผลที่เราลองไว้นะครับบางทีมัน เติมแล้วมันล้นออกมานะครับเราก็ใช้ทิชชู่นะครับซับออกได้เลยนะครับ ถ้าเติมเยอะมากนะครับมันจะทำให้หัวพิมพ์มันเยิ้มออกข้างล่างนี้นะครับแล้วทำให้สีไม่ออกนะครับเติมให้พอดีนะครับถ้าเราเติมเยอะมากแล้วก็ใช้สลิงนะครับเสียบลงคืนนะครับแล้วก็ดูดกลับนะครับดูดกลับได้นะครับผม สีต่อไปผมก็จะเติมเป็นสีดำนะครับสีสุดท้ายสีดำก็จะใช้เยอะหน่อยนะครับสักสิบมิลลิลิตรนะครับเพราะสีดำจะเป็นตลับใหญ่ตลับเดียวนะครับผม ตัวนี้เหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยได้ปริ้นนะครับ ถ้าเราต่อแท้งนะมันจะตันง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ยใช้แบบเติมเอามันจะไม่ มันจะไม่ค่อยตันนะครับ มันจะตันยากนะครับ มันจะตันยากกว่าตัวที่เราต่อแท้ง ถ้าต่อแท้งเราต้องใช้ให้ประจำสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต่อแท้งเราเติมเอาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตันนะครับ ผมไม่ค่อยตันเหมาะสำหรับคนที่แบบ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ นานๆปริ้นทีนะครับ หลังจากที่เราเติมแล้วนะครับ เราก็เอาทิชชู่ซับดูนะครับ ว่าหมึกมันออกไหมนะครับ ผม มันซับดูครับ ซับดูหมึกก็ยังออกไม่ดีนะครับ ซับดูหมึกก็ยังออกไม่ดีแสดงว่าหัวมันตันนะครับ มันไม่มีความชื้นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมผมก็จะใช้นะครับ น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ ผม ใช้ใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ผมเป็นภาชนะ จานถ้วยหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เทน้ำยาล้างหัวพิมพ์ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำอุ่นนะครับ ถ้าน้ำอุ่นอาจจะอาจจะแช่ไว้นานหน่อยนะครับ ผมแต่ผมก็จะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับ แช่ให้แค่มันท่วม ตรงนี้นะครับ ผม แต่เราก็วางลงไปเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปใช้น้ำยานะครับ ทิ้งแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นฟองน้ำเวลาเราแช่น้ำยาไปเนี่ยฟองน้ำข้างในนะครับ มันจะดูดน้ำยาขึ้นไป มันจะทำให้ตัวหัวพิมพ์นะครับ อ่าไม่ตันนะครับ ผมแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ ผมอันนี้ก็รอประมาณสักสิบนาทีนะครับ หลังจากที่ผมแช่น้ำยาล้างหัวพิมพ์ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาซับดูนะครับ เช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับ พอเราซับแล้วเห็นไหมครับ หมึกมันออกนะครับคราวนี้ แต่เราก็ต้องดูตอนเราปริ้นด้วยนะครับคือเราซับแบบนี้ออกก็จริงนะครับแต่ถ้าเราปริ้นแล้วมันไม่ออกก็แสดงว่าหัวพิมพ์มันเสียนะครับผม เพราะว่าของ Canon เนี่ยหัวพิมพ์กับตลับมันคือตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้ตัวสลิงนะครับหรือที่ดูดหมึกนะครับผม นี่นะครับ ดูดนะครับไล่น้ำหมึกอีกรอบหนึ่งนะครับประกบเข้าไปดูดนะครับ ดูดแล้วก็ซับดูเห็นไหมครับตอนนี้สีออกมาครบแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องไปลุ้นตอนเราปริ้นอีกรอบนึงนะครับ ดำก็จะดูดเหมือนกันนะครับ ตัวดูดตัวนี้ผมทำมาจากชุดปั๊มหมึกของ Canon นะครับผม หัวดำเนี่ยผมว่าอาจจะมีปัญหานะดูจากการซับแล้วมันออกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยมันขาดไปแหว่งไปช่วงหนึ่งฮะช่วงนี้ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งครับ เนี่ยมันแหว่งไปช่วงหนึ่ง ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับผมก็จะเอาตลับใส่เข้าไปในตัวเครื่องคืนเหมือนเดิมเนาะ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ไฟเขียวนะครับ จะค้างก็คือพร้อมใช้งานนะครับส่วนไฟสองตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกด test print ออกมาดูนะครับโดยกดปุ่มนี้ค้างไว้ให้ไฟตรง alarm นะครับตรงนี้กระพริบหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับว่าพอ เราการทำการแช่หัวพิมพ์หรือล้างหัวพิมพ์แล้วนะครับน้ำหมึกมันจะออกไหมนะครับ แต่ดูแล้วอ่ะเมื่อกี้ดำน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันไม่ใช้นานเลยมันแห้งนะครับ คิดว่านะ สรุปก็มีปัญหาทั้งดำทั้งสีอยู่ดีครับ นี่ฮะ สีก็มีปัญหานะครับสีแดงกับสีเหลืองนะครับผมแล้วก็สีดำเนี่ยมันขาดไปเหมือนที่เราซับน้ำหมึกเห็นไหมครับ ในลักษณะนี้นะครับก็คือ พอเราไม่ได้ใช้นานๆนะครับหัวพิมพ์มันก็จะจะแห้งแล้วก็จะเสียได้นะครับตามการใช้งานของเราเนาะเครื่องนี้มันไม่ใช้งานนานนะครับปล่อยทิ้งไว้จนหัวพิมพ์มันแห้งนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผมก็ ทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผมก็ต้องแจ้งลูกค้าเปลี่ยนหัวพิมพ์เราจะรู้ได้ยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าเราซับหมึกออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับตามจริงหัวพิมพ์มันต้องออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันปริ้นออกมานะครับเป็นแบบ วิดีโอตามรูปแบบนี้นะครับผม แบบนี้ฮะก็คือหัวพิมพ์เสียนะครับผมก็ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับก็เปลี่ยนทั้งคู่หนึ่งนะครับเปลี่ยนทั้งทั้งทั้งสองหัวเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ